ขอประกอบกิจการนะครับประเภท 53 วงเล็บ 5 ก็คือผลิตเม็ดพลาสติกกับ 105 ก็คือคัดแยกขยะนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ มีเอกสารสิทธิ์ซึ่งขอเอกสารสิทธิ์ไว้ ระบุไว้ชัดเจนแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะรู้เฉพาะชื่อแต่ซีโนไทยมารีโปรดักต์เท่านั้นเองแต่จะไม่รู้เลยว่าในการประกอบกิจการจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันมีมหาชัยเทคอยู่ด้วยซึ่งเป็น ขออนุญาตประเภท 106 ซึ่งบดย่อยขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นอันตรายมันมีพิษมากเลยนะครับเพราะมีทั้งสารตะกั่วสารหนู
ไม่ออกเสียงนะ
แคดเมียมหรือ
มันอัดอยู่
สารประหลอดที่ว่า
ถ้ากี่โมงเอาเสียงอะไรเลย
มันอันตรายจริงๆแต่เราไม่เคยทราบมาก่อนซึ่งกระบวนการผลิตเนี่ยมหาชัยเทคเนี่ยก็ยังมี 53 วงเล็บ 5 ก็คือผลิตเม็ดพลาสติกอีกนะครับซึ่งไม่มีใครเคยทราบมาก่อนปกติแล้วเหตุรำคาญนะครับที่เกิดเหตุรำคาญเนี่ยเกิดเหตุก่อนที่จะ เกิดเหตุเพลิงไหม้ ฉะนั้นเมื่อก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้แต่พรบสาธารณสุขเท่านั้นพรบการสาธารณสุขโดยการร้องเรียนเรื่องเหตุรำคาญก็มีเช่นปล่อยน้ำเน่าเสียลงสู่คูคลอง ปล่อยกลิ่นส่งกลิ่นจากกระบวนการผลิตแล้วก็กองขยะที่หมักหมมก็มีกลิ่นเน่าเหม็นของขยะฉะนั้นประชาชนจะร้องอย่างนี้ครับมันจะวนลูปเดิมว่าก่อเหตุร้องเรียนมาระงับเหตุแล้วก็ก่อเหตุร้องเรียนระงับเหตุจะวนลูปอย่างเงี้ยจะไม่มีการจบสิ้นฉะนั้นหลังจาก เราทราบมาแล้วว่ากระบวนการเนี่ยไม่จบสิ้นเนี่ยทางภาคประชาชนเนี่ยก็ได้พยายามยื่นขอเอกสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นเริ่มจากพรบ ผังเมืองก่อนซึ่งจริงๆแล้วผังเมืองเนี่ยเขาอาจจะทำก่อนปี 60 พรบผังเมืองรวมของสมุทรสาครแต่พอเรามาดูแล้วเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พรบควบคุมอาคารปี 2522 เนี่ยก็ต้องควบคุมด้วย ฉะนั้นอาคารที่ก่อสร้างเนี่ยได้มาตรฐานก็คือขอแบบห1หรือเปล่ามีแบบอ1ก็คือ แบบอ1ก็คือ ใบอนุญาตก่อสร้างอาคารแบบอ6ก็คือใบอนุญาตเปิดใช้อาคารแล้วก็จนมาถึงแบบรง4รง3เอ้ยรง3รง4จนมาถึงอพ2ซึ่งเป็นพรบการสาธารณสุขก็เป็นอันดับสุดท้ายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับกระบวนการพวกเนี้ยเราขอไปเนี่ยเราจะได้แต่ซีโนไทยทั้งหมดแต่ไม่เคยได้ของมหาชัยเทคเลยซึ่งซีโนไทยเนี่ยก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าตามข้อกำหนดของอุตสาหกรรมจังหวัดที่ออกให้เนี่ยก็จะมีตาม 1 2 3 4 ว่ามีเงื่อนไขอะไรมั่งซึ่งจริงแล้วเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็จะระบุว่าอาจจะถูกเพิกถอนได้หากไม่ดำเนินการตามที่กำหนดไว้ซึ่งจริงๆแล้ว ในข้อสรุปที่เขียนลงมาเนี่ยอย่างเช่นห้ามกองของภายนอกอาคารห้ามชำระล้างสิ่ง คัดแยกระหว่างคัดแยกขยะหรือสิ่งปฏิกูลที่นำเข้ามาซึ่งกระบวนการต่างๆเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยหลายๆข้อเนี่ย ไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขมาหลายครั้งแล้วซึ่งหน่วยงานราชการเนี่ยลงมาเนี่ยก็กำกับดูแลแต่เฉพาะพรบการสาธารณสุขจนไม่สามารถทำอะไรได้ ประกอบกับ สิ่งที่ทำเนี่ยเราก็มาดูอีกว่า หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประชาชนเนี่ยจะร้องแต่ซีโนไทยซึ่งกระบวนการผลิตเนี่ยเขาระบุชัดเจนว่าผลิตแค่8ชั่วโมงฉะนั้นถ้าคุณผลิต8ชั่วโมงตกเย็นมาชาวบ้านกลับมาก็พักผ่อนก็ไม่มีการผลิตก็จะไม่มีเหตุรบกวนหรือรำคาญแต่จริงๆแล้วประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ยินเสียงการผลิตตลอดแทบทั้งคืน